Hello, hi guys. This is ammriss and my channel ammriss. First of all, please subscribe and share and like my channel. And today I will vlog all in English. Yeah. จะรอดไหมเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอมเองนะคะกับช่อง ammriss นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา vlog one day with me นั่นเองและที่สำคัญก็จะพูดภาษาอังกฤษด้วยค่ะ หลังจากที่เคยทำแล้วก็แบบเฮ้ยมีคนชอบอยากให้ speak speak English กันอีกนะคะ ก็งูงูปลาปลานะคะ snake snake fish fish กันไป แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกว่า I'm not that good at English นะคะ good at แปลว่าเก่งเนาะคือเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นแค่แบบเออพอไปได้อย่างงี้แล้วก็ชอบ I really love English อาจจะมีผิดบ้าง I may be wrong about my grammar or my vocabulary, so don't mind me. ก็อย่าถือสาเลยนะคะ ถ้ามีผิดเราก็ถือว่าเราจะ practice แล้วก็ learn English ไปด้วยกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไป vlog กันนะคะ เราก็ขอประลองฝึกภาษาอังกฤษกันหน่อยดีกว่าค่ะ ก็ conversation เนี่ยเป็น part หิน part หนึ่งสำหรับเราเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดภาษาอังกฤษเนี่ยถามว่าเฮ้ยแล้วจะฝึกยังไง วันนี้ค่ะมีแอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำกับแอปพลิเคชัน ELSASPEAK ค่ะ เป็นแอปที่สอนภาษาอังกฤษได้หลากหลายรูปแบบมากหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ conversation การออกเสียง pronunciation ยังไงให้เป็นเหมือนแบบ native speaker ค่ะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลย เราเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะมีskill ต่างๆ ให้เลือกเรียนนะคะ ส่วนหนึ่งที่เราจะแนะนำให้ทุกคนดูเนี่ยก็คือเป็น part ของ training now ซึ่งเราจะเลือกให้ดูเรื่องของ daily conversation เดี๋ยวลองกดไปเรียนให้ดูนะ จะเป็นแบบบทสนทนาประจำวันอะไรเงี้ย ลองดูจาก lesson ง่ายๆก่อนเนาะ
Environment.
Environment เห็นปะคือมันดีตรงที่เขาอ่ะมีการเน้นคำมาเลยว่าถ้าเป็น native speaker หรือว่าเจ้าของภาษาเนี่ยเขาจะเน้นคำตรงไหน ให้เราพูดตามเลย environment แปลว่าสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างต่อไป
Companies.
บางคนจะแบบ company company อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้อ่ะ companies มีความเป็นแบบเหมือนมากขึ้นไหมทุกคน Excellent, you sound like a native speaker โดยอ่ะแปลต่อ แปลว่าบริษัทนะคะ ก็ยังมีอย่างอื่นอีก เช่นบทสนทนาจ้าเพลินมากอันเนี้ย
Did you know that my creators are based in California?
บางคนอาจจะช็อกไปแล้วแบบพูดอะไรอะ่ะ เออ เราก็สามารถกด translation เพื่อดูคำแปลได้นะคะ อ่ะเขาถามว่าแบบ เฮ้ย คุณรู้ไหมเนี่ยว่าผู้สร้างของฉันอาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย Yes, California is a great environment for technology companies. 79%ค่ะทุกคน อ่ะ เราสามารถฟังที่เราพูดไปแล้วได้
Yes, California is a great environment for technology companies.
ทุกคนอาจจะไม่ค่อยพอใจกับเสียงเรา นอกจากตัวอย่างบทสนทนานะคะ ที่แบบสุดจะเพลินให้เราได้พูดไปเรื่อยๆ เหมือนมีคนพูดกับเราใช่ไหม เราก็สามารถเลือกเรียนอย่างอื่นได้อีก เช่น select the audio that matches the phrase นี่จะเป็นตัวอย่างบทเรียนนะคะทุกคน ซึ่งเขามีแบบหลายบทมาก อันนี้เป็น daily conversation ซึ่งเห็นปะมันมีอะไรที่เยอะมาก เพื่อนๆสามารถไปเรียนได้หมดเลย และนอกจากนี้ขอยกตัวอย่างเช่น topic นะคะ online dating เป็นแบบเดทออนไลน์ self introduction แนะนำตัวอะไรเงี้ย หรือเป็นแบบเรื่องราวต่างๆ มากมายนะคะ lifestyle ก็จะมีตั้งแต่ common English expression คือเนื้อหามันเยอะมาก ก็สามารถไปเลือกเรียนกันได้เลยนะคะแอมลองฝึกมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองพัฒนาเรื่อง accent มากขึ้นจริงๆค่ะ เพื่อนๆนะคะที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปนี้ได้นะคะ เป็นเหมือนกับเพื่อนเป็นติวเตอร์การเรียนภาษาอังกฤษการสอนภาษาอังกฤษแบบติดตัว 24/7 ไปเลยจ้า สามารถไปดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะ ELSASPEAK ใน Android แล้วก็ iOS ค่ะ เดี๋ยวแอมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะใน description box เลยค่ะ ว่าแล้วเราก็นำความรู้ที่ได้จากแอปนี้นะคะ ไปพูดภาษาอังกฤษกันวันนี้เลยค่ะ Go!
Hello everybody, so morning จริงๆก็เกือบจะ afternoon แล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ 10โมงครึ่ง 10:30 a.m. นะคะ ก็ดูจากชุดนะคะ ว่าเมื่อคืนไปทำอะไรมา Last night นะคะ Last night I have had a night shift. Actually, let's just say that it was a full day shift, all day shift ก็คือเป็นเหมือนกับอยู่เวรทั้งวันเลยเนาะ 24 ชั่วโมงตั้งแต่เช้ายันเช้าวันเนี้ย from yesterday morning to today morning, and I have just finished my morning round, so it's time for me to take a break ก็คือจะถึงเวลาพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหาจักรยานกัน วันนี้นะคะจะเป็น vlog one day ซึ่งเป็นเหมือนแบบหนึ่งวันหยุดของเรานั่นเอง
People, everybody told me that they guess I like pink color. I said no, I don't like pink color, but in fact, all the things. <laughs> Hi, hi. I'm at my room right now and today is such a sunny day. First of all, let's have a little talk about my ward right now. The ward that I have studied and practiced and learned here, like for the present time, is NICU ward, which is an abbreviation for a newborn intensive care unit. ก็คือ ward NICU คือ ward ที่เราทำงานแล้วก็เรียนอยู่ตอนนี้นะ ย่อมาจาก newborn แปลว่าเด็กทารกแรกเกิดเนาะ intensive care unit ก็คือ ICU หรือที่ทุกคนแบบอาจจะพอรู้ว่าเป็นแบบภาวะผู้ป่วยที่มีความแบบวิกฤตนิดนึงอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเรียกรวมๆกันว่า NICU. And now It's 11 a.m. right now and I have finished all the work at my ward. ก็คือทำงานวอร์ดเสร็จแล้ว Finished ก็คือทำเสร็จอะไรเงี้ยทำงานเสร็จเนาะ Although this is one of my weekend ถึงมันจะเป็นวันหยุดของเรานะคะ ก็คือเหมือนมีงานอีกหลายอย่างมากที่แบบจำเป็นต้องทำให้เสร็จก็คือ to be finished นั่นเอง to be done อะไรเงี้ยถึงจะเป็นวันหยุดเราก็ต้องทำงานเนาะ There are many checklists for me here for today that I have to complete all of it. ก็คือมี checklist ที่แบบเราต้องทำให้ได้ There are my work checklist for today for me to finish and complete all of it, such as make a new month planner in my bullet journal. ก็จะทำ planner ของเดือนใหม่ด้วยนะคะ แบบเป็นพวกรวมตารางงานต่างๆเนาะ Finish my journal ก็คือจะต้องทำเรื่องการแปลพวกงานวิจัยอ่ะ มันเป็นสไลด์หนึ่งที่เราต้องทำส่งอาจารย์ไป present อาทิตย์หน้านะคะ And reading books for another new ward that I have to study ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนวอร์ดแล้วก็ต้องอ่านหนังสือกันหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ vlog one day เป็นยังไงไปเริ่มกันเลยค่ะ Yay! And now I have taken the bath already นะคะ ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาอยู่ในชุดนี้กันเลย Ready for my work today. Yay! พร้อมทำงานแล้ว เมื่อกี้นะคะ ขอเมาส์ก็คือแพรรี่ roommate เพิ่งเดินออกไป She just walked out of the room and before she goes out, she just dropped here for me. This is my gift, my birthday gift นะคะ ก็เมื่อกี้แพรรี่เอามาให้นะคะ เป็นต่างหูให้เนื่องในวันเกิดเรานั่นเอง เป็นของขวัญขอบคุณนะคะน่ารักมากนี่เดี๋ยวไว้จะใส่เลย เพราะว่าเห่อของมาก อย่างแรกนะคะ The first thing of all, I want to make a planner for next month, which is the November. ก็จะทำ planner ก่อนนะคะใน bullet journal นั่นเอง As you may know that I have planned in my digital application and also in my bullet journal here. So today I will make a new month planner for November. เดี๋ยววันนี้เราไปสร้าง planner กันเลยค่ะ ไปเลย
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว bullet journal คืออะไรเนี่ย เป็นเหมือนกับสมุดเล่มนึงที่เราสามารถรวบรวมอะไรก็ได้ ไว้ในสมุดเล่มนี้นะคะ ก็จริงๆ ก็จะคล้ายกับ planner โดยที่ว่า bullet journal เนี่ยจะสามารถรวบรวม planner เข้าไปได้ด้วย ซึ่งแอมทำมาปีนึงอะขอบอกว่า work มาก ก็แอมมาชอบ plan มากเลยนะคะ I love planning. I am a planner. Apart from the bullet journal, I also have a digital planner which you may know in previous clip before. I use Notion for my digital planner. That application is also a great thing. ก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนทำนะคะ planner.
เย้ เท่านี้นะคะเราก็ได้ planner ของเดือนพฤศจิกายนกันแล้วค่ะ And I have a planner for November right now. ก็เดี๋ยว next step นะคะ เราจะไปทำงานที่ 2 กัน The second list of my work today Is completing my journal. ต้องอธิบายก่อน อาทิตย์หน้านะคะ next week, the next Wednesday, I have a presentation for a journal club. ก็จะต้องทำ present งานเป็นหัวข้อในเรื่องของ journal club. Journal ก็เป็นพวกเหมือนแบบวารสารอะไรอย่างงี้ป่ะ คือเหมือนมันจะมีงานหนึ่งตอนนี้เราอยู่วอร์ดเด็กเนาะ จะมีงานหนึ่งที่แบบให้เราไปหาวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีคนได้ทำไว้แล้ว แล้วเราสนใจใช่ไหมแบบ interested in ก็คือสนใจในวิจัยเนี้ยเราก็นำมา และจากนั้นเราก็จะนำมาวิเคราะห์บทความวิเคราะห์วิจัยเขาว่าแบบเออเขาทำยังไง แล้วก็นำมาเสนอ present ให้ทุกคนฟังนั่นเอง ซึ่งแบบมีความยากมาก It's really difficult for me because I'm not good at journal. คือเราไม่ค่อยสันทัดไม่ค่อยเก่งเรื่องแบบพวกวิจัยเลยนะ เอาจริงๆเพราะว่าเราแบบ I have very few chances to like reading journal or interpreting journal or anything about study ก็คือเราแบบแทบไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับวิจัยเลยอะเออเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ใช่สายนั้นนะตอนนี้นะ ก็จะมีความยากสำหรับเรามาก เพราะว่าแบบนี่เดี๋ยวเราจะแปะตัวอย่าง journal ให้ดู มันจะมีความแบบ full text ก็คือตัวหนังสือเรียงกันหมดเลย เราก็ต้องเหมือนแบบมาวิเคราะห์ตีความ interpreting นั่นเอง ก็เป็นงานหินงานหนึ่งเลย เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนแต่คิดว่านานอะ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวก่อนละกัน ถามว่าที่ไหนออกไปข้างนอกไหม ไม่จ้างานเยอะขนาดนี้จะไปไหนละจ้าก็ต้องกินข้าวที่นี่ละค่ะ Before we start, I have to like take a lunch. ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะคะ Okay, let's start finishing my work here. This is the journal that I studied. The topic is early feeding in acute pancreatitis in children, a random control trial. ก็คือเหมือนกับอันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่างานวิจัยนะทุกคน นี่คือไฟล์หนึ่งเนาะ เห็นป่ะจะเห็นว่าแบบเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ It's all in English เป็นแบบ full text เลย อันนี้เราก็ได้ไฮไลท์ไปบ้างแล้วนะคะ I've read some of the part of this journal and I have highlighted on the text. วิธีแบบไหนเนี่ยจะดีกว่ากันเนาะ เช่นแบบว่าอาจจะนอนโรงพยาบาลน้อยกว่าภาวะแทรกซ้อนน้อยกว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำวิจัยอย่างนี้แล้วเราก็จะมาศึกษากันไงว่าเออแล้ววิจัยเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง ขั้นตอนการทำเขาทำยังไงบ้าง คนไข้ที่เขานำมาเนี่ยในวิจัยเนี่ยคือยังไงเนาะ เออซึ่งเราก็ต้องนั่งแปลความนี่แหละ ก็เดี๋ยวมาทำงานกันเลยครับ
Although this difference in weight was statistically significant, its clinical significance is open to speculation because further follow-up anthropomorphic data or pubertal assessment was not included in the study protocol. Hi guys, I'm here to talk to you right now, but actually my journal isn't finished yet, but I'm very very tired and bored of reading and writing and typing. ก็คือยังงานยังไม่เสร็จนะคะ <laughs> แต่ว่าเบื่อแบบว่ารู้สึกเบื่อแล้วก็เลยมาขอเมาและพูดให้ทุกคนฟังแล้วกันเนาะคือการเรียนหมอนั่นเอง There are many comments and my direct messages talk to me like studying in medicine is looking good and chill and so flexible and seem to be not difficult in ammriss video channel อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีคนหลายคนมาพูดว่าแบบเฮ้ยชีวิตเราดูสบายอะเป็นหมอดูแบบชิลไม่เครียดอะไรเงี้ย but actually it's not ก็คือบางช่วงมันก็ชิลเว้ยทุกคน แต่บางช่วงมันก็เครียดนะจริงๆ I'm stressed นะ ก็คือฉันเครียดนะ Everything is so difficult ก็คือเหมือนแบบมันทุกอย่างมันยากแล้วมันรับมือยากเหมือนแบบมันมีงานที่ concentrate นะ ต้องทำนะ แล้วก็ต้องทำอย่างนี้ให้ดีต้องอ่านหนังสือนะอะไรเงี้ย ซึ่งช่วงเนี้ยเอาจริงปะ at the present time I have some like degree of my depression คือของจริงมันก็เครียดแหละ เหมือนอย่างที่ทุกคนก่อนสอบเข้าก็เครียดใช่ไหม เข้ามามันก็ยังเครียดอยู่ดี <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แค่อยากจะบอกแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไหวนะ พร้อมสู้ต่อ just going on แค่แวะมาบ่นก็ไม่มีอะไร nothing and just going on ไปทำงานต่อ I've just ordered the juice and the order is here now. Yes. Let's guess what I'll drink. แอมกินอะไรนะคะ ให้ทายระหว่างหนึ่งคือ strawberry and yogurt กับ 2 คือ banana and milkshake เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ระหว่าง strawberry yogurt กับน้ำกล้วยปั่น น่ารักมาก I came back นี่นะคะ a glass of juice อันนั้นสิ่งที่เรากินก็คือ ดูซิจะรู้ใจกันไหมทาดา <laughs> กล้วยนมสดปั่นนะครับ เย้ ก็มีความฟินๆกันไปเลยกับน้ำอ้วนวันนี้ กินงับ And now it's dark in the evening right now. นี่คือสีท้องฟ้านะคะ Look at the sky's color right now it's becoming dark. ก็คือว่าจนฟ้ามืดขนาดนี้แต่ฟ้าสว่างก็คือยังทำงานไม่เสร็จเลยจ้า
Hi guys, I'm here and I just took the bath already. Took a bath or took a shower ก็คืออาบน้ำนะคะ เพิ่งอาบน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จริงๆ I'm ready to go to bed now. เตรียมนอนแล้วจ้า ไม่อ่านหนังสือแล้วจ้า Actually it's 10 p.m. right now นะคะ 10 p.m. ก็คือ 4 ทุ่มเนาะว่าวันนี้นะคะ I'm enough with reading and working ก็คือพอแล้วกับการแบบอ่านหนังสือแล้วก็ทำงานนะคะ จะเห็นว่า 1 วันของวันหยุดนะคะ Actually it's one day with me. It's a vlog in holiday, but I have tons of works and I have to read and all day I have lots of things to do and to complete. ก็คือมันเป็นวันหยุดแต่จริงๆ เรามีงานต้องทำเยอะมากเลยเนาะเออซึ่ง that's my real life ก็คือชีวิตจริงอะเป็นอย่างนั้นเลย จริงๆก็เหนื่อยนะคะ นิดหนึ่ง tired ก็อาบน้ำนอน แล้วก็พรุ่งนี้ก็เตรียมไปทำงานต่อตอนเช้าไปแล้วเช้า And I'm sorry if I was wrong about any grammar or vocabularies or anything like that. ก็คืออยากฝึกเฉยๆ ถ้าผิดอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ I hope you guys all like it and thank you for watching until here. ก็ขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าอยากดูคลิปอะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้เราจะมาทำแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน Good night นะคะ See you next video. บ๊ายบาย <laughs>